<laughs> หมอแคนค่ะ สุดหมอแคนนี่ค่ะพี่น้อง
อาจารย์ที่มือ
จ้าเดี๋ยวยายตบมือให้นะ โอ้ทางนี้แจ่มตัวตาทางนี้แจ่มมากเลย อ่ะ เอาขอกำลังใจขอดาวให้วันนี้หมอแคนกับหมอลำขึ้นเวทีแล้วนะคะ วันนี้ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอามามัดเอวหน่อยหมอแคนหมอแคนมัดเอวหน่อย หมอแคนมัดเอวหน่อยหมอแคน หมอแคนหรือหมอลำนะ หมอแคนหรือหมอลำนะ วันนี้หมอลำจะเป่าแคนนะคะแต่ว่าหมอแคนจะรำนะคะวันนี้อ่ะ เป่าค่ะเป่าค่ะ
บอกด้วยใจเปล่า
อันผู้นี้บ่เป่าว่าเป็นอย่างนี้ขี้เดียด ขี้เดียดได้บ่เป่า เอาเป่า เอาล้ำล้ำเจ้าล้ำ เอาล้ำเจ้าล้ำแบบอ่ะล้ำล้ำยายพารำ รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังปึ้มปึ้มกระทบหาดทรายดังปึ้มปึ้ม รำระบำชาวเกาะ ไพเราะเอาเป่าของหมอแคน ขอดาวให้หมอแคนด้วยนะคะขอดาวให้หมอลำตู้ถึงถึงตู้ถึง โอ้ เสียงอะไรนะลูกระวังระวังมันจะแตกของพ่อนะ
ของพ่อ
จะแตกของพ่อนะคะ
แม่บอกว่าไม่หนี
ฮะ ไหนยายใส่ อยู่ข้างล่างนี่แหละ นี่อยู่ข้างล่างนี่ อยู่ข้างล่าง มายายเป่าให้นะ อ่ะทุกคน พลอยอ่ะไม่เป่าเพราะว่าพลอยขี้เกียจเป็น นะเอ้า หมอแคนกินนม
ว่าแคนดิ ว่าที่มินเอาแคนที่มิน
ไปลูก
มันจะเป็นเพลงอยู่ได้เฮ้ยมันอันห้าอันออกมาจะเป็นเพลงไหม เอ้าโอ้ย น้อ
แม่จ๋า แม่จ๋า
เดี๋ยวปิดนี่ปิดนี่ปิดนี่ ปิดนี่ปิดนี่ปิดนี่เนี่ยถ้าเราจำมือตรงจังหวะได้อยู่น่าจะได้อยู่นี่
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า จ๋า แม่กลับบ้านดีไหม กลับบ้านแล้ว ไปกลับบ้านดีไหม กลับบ้าน จ๋าจ๋าไปกลับบ้านดีไหม
อ้าวถ้าเราแม่นแม่นแม่นคีย์เสียงตรงนี้คือเสียงโดเรมีฟาซอลลาซีหรือบอก อาจจะแม่นได้นี่ ถ้าเขามันก็จะไปเรียนน้ำ
กลับบ้านก่อนนะ
อัน หมอแคนอ้นติ อ้นแคนเขียวติบาทนี่เอาแคนมาให้เราก็ต้องมาสอนเด้อ
ไม่อยากเป็นทีวีหรอก
อ่ะ นี่ไปไหนไปเซเว่นเหรอ
ไม่ใช่ทีวีจ้ะ
เอามาตังก่อนนะมาตังก่อนดิไปเซเว่นอ่ะ โอ้ ตังก่อนนะเอากระเป๋าใส่เอากระเป๋ามา อ่ะค่ะกระเป๋าค่ะอันนี้ตังค่ะอันนี้ตังค่ะ ตังค่ะไปเซเว่นเหรอคะ
ไม่ใช่ทีวี
ไปซื้อนมมาให้ยายด้วยนะ ค่ะ ไปเซเว่นกัน ไปเซเว่นกันแล้ว ไหน
เที่ยวเที่ยวจับมือจับมือเที่ยวเที่ยว
จับมือจับมือ จับมือจับมือจับมือไปเซเว่นกัน
ไป ดี
เออไปเซเว่นไปอีหลีไปอีหลีใช่เหรอ
ไปที่ดี
โอ้ยจะมาคืนจะมาเซเว่นมาเซเว่น โอ้ยไปเซเว่นโอ้ยจูงมือกันไปเซเว่น
มันออกแล้วนะมันกดดูเลย
เอาแล้วเขาต้องเป่าแคนแล้วบัดนี้เขาต้องเป่าแคนโชว์แล้วบัดนี้เขา
ไม่โดดไหม โดดไหมโดดไหม
เดี๋ยวนะ
กระโดด กระโดด อยู่นิ่งๆ
เอาตาล้างไหมตาเขาจะโอ้เขาจะเป่าแคนเนี่ยเอา
เดี๋ยว เดี๋ยว